คำเตือน การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ควรทำตาม ผู้ชมที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ก็กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับช่อง Silver Slot ช่องที่พาเล่นเกมมันม่วนมันๆ แตกเปี้ยงป้างเปี้ยงป้าง จวดจ้าดฟาดบึ้มกันเลยทีเดียวครับ มื้อนี้แอดก็พามาเล่นกันกับเกม New Year Grow คือเก่านะครับ เกมม่วนเกมหมานเกมแตกซ่าแตกสายของเฮาคือเก่านะครับ บ่ต้องเว้าหยังมากมายครับ เข้าไปเบิ่งในเกมกันเลยครับ Let's go. โอเคครับ มาถึงหน้าเกมแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ทองนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองเฮาก็ใส่ไปคือเก่าครับ 100% เต็ม บวกเบทที่ 5 นะครับ บวกเบทที่ 5 5.0 อันบวกทอง 100% ก็อยู่ที่รวม เดิมพันรวมอยู่ที่ 50 นะครับ ใส่เทอร์โบก็ใส่ประมาณนี้นะครับ สิได้เบิ่งกันแบบม่วนๆมันๆครับ บ่ต้องเว้าหยังมากมายครับ ไปกันเลยครับ บ่ต้องรอช้าครับ ฟิว เบิ่งครับว่ามื้อนี้พี่งัวสิชนเฮาแตกหมื่นอีกบ่ครับ ไปกันครับ อื้อหือ มาแล้วครับ เริ่มมาคู่แล้วครับ เริ่มมาคู่แล้ว อุ้ย อุ้ย เกือบเข้าครับ คันเหรียญเข้านี่บอกได้คำเดียวครับ บวกหลายครับ บวกแบบจวดจ้าดฟาดบึ้มครับ อื้อหือ ยังครับ ยังครับ ยังบ่ได้มีการช็อตเกิดขึ้นนะครับ เกมนี้มันก็มีช็อตอยู่สามระดับนะครับ ช็อตมินิ ช็อตแม็กซี่ ช็อตแกรนด์นะครับ มินิก็สีฟ้าๆนะครับ 200 แม็กซี่ก็ 800 สีม่วงๆนะครับ อุ้ย พี่งัว เป้ง พี่งัวเข้าแล้วครับ รอบนี้พี่งัวเข้าครับ ช็อตแกรนด์ก็อีก 20,000 นะครับ ไปกันครับ เอาละครับ โอ้ย อันนี้ก็ฟรีสปิน หกสปินเนาะครับ คันว่าอั่งเปาสีแดงๆเข้าก็สิล็อกไว้นะครับ ไว้ให้เฮาบวก ไปเบิ่งกันเลยครับ ไปเป็นไงครับ ล็อกบ่ครับ ล็อกบ่ครับ ล็อกแล้วหนึ่ง โอ้โห ล็อกสองอุ้ย แต่ยังบ่ช็อตครับล็อกแต่ยังบ่ช็อตครับ โอ้โหบ่ช็อตเลยครับบ่ช็อตเลยครับ อุ้ยบ่ช็อตครับแต่ก็ยังบวกอยู่ครับ รางวัลรวมเขาอยู่ที่300กว่านะครับ350ครับรอบนี้พี่งัวชนบ่หน่อยบ่หลายครับ บวกไปที่350เริ่มต้นของเกมครับ ยังครับพี่งัวยังชนมาเต็มที่นะครับ ไปกันต่อบรอซาครับไปกันต่อบรอซาโอ้ย นี่สิเข้าให้เฮาบ่ครับมื้อนี้ เป็นเกมที่แตกง่ายนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ ใจเย็นๆนะครับท่านใจร้อนเนี่ย ทรงสิหัวร้อนนะครับคันเล่นคนใจร้อน แต่แอดใจเย็นๆไปเรื่อยๆเนิบๆนะครับ มีสิทธิ์แตกหมื่นแน่นอนครับกับเกมนี้ อุ้ย อั่งเปาไปช็อตเหนียวเลยครับ รอรอบช็อตนะครับรอบช็อตมันสิ อุ้ยพี่งัวเกือบเข้าอยู่แล้วครับ ไปกันต่อบรอซาไปกันต่อบรอซา โอ้ย มาครับมาโอ้โห ยังไม่ช็อตนะครับยังไม่ได้ยินเสียงช็อตแบบม้วนๆนะครับ อุ้ย บวกเป็น120ครับ รอบช็อตยังบ่เข้านะครับ ไปเบิ่งกันเฮาอีกู้สถานการณ์กลับมาได้บ่นะครับ โอ้ย บ่ช็อตบ่เป็นหยังครับยังบวกเพิ่มกลับมาได้ครับ โอ้ยพี่งัวออกมาโชว์ตัวอย่างเดียวครับ ท่านผู้ใดมักผู้ใดปลื้มจังใด ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับกับช่อง Silver Slot แอดได้เฮ็ดเกมม่วนๆมันๆมาให้เบิ่งมาให้เล่นกันนะครับ ท่านผู้ใดอยากเล่นเกมนี้ก็ ใต้คลิปเลยครับแอดแปะ ID LINE ไว้ให้เรียบร้อย ที่ได้เล่นม่วนๆเฮงๆรวยๆกันเลยทีเดียวครับอุ้ยช็อตมาแล้วครับ ช็อตมินิ200เน้นๆครับ บวกเกิน2นี่แล้วครับ250เน้นๆโอ้โห ช็อตหน่อยๆแต่ก็ช็อตครับ โดนมาเทียครับ อย่าไปฟ้าวครับอย่าไปฟ้าวโอ้โหพี่งัว ไปเบิ่งครับไปอุ้ย แอดสิบวกเพิ่มได้ปะครับไปเบิ่งกันครับ แอดคิดว่าแอดต้องบวกได้แน่นอนครับอันนี้ก็เล่นยามกลางเว็นนะครับ เล่นยามกลางเว็นก็ที่ประมาณนี้ ส่วนหลายแอดที่เล่นยามกลางคืนนะครับยามกลางคืนมัน ค่อนข้างที่ปล่อยแตกเยอะครับ ตามความรู้สึกของแอดนะครับ โอ้โห นี่มาเหรียญ โอ้เหรียญเกือบเข้าครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นครับขั้นเหรียญเข้านี่ บวกหลายแน่นอนครับ เลข10เข้า10บ่เข้านะครับ ยังบ่ได้ครับมีรุ่น2รอบเลยครับ ถ้าว่า10เข้านี่บวกหลายแน่นอนครับ ไปกันต่อว่าแล้วมาแล้วครับพี่งัวเขาอีกหนึ่งรอบเน้นครับ ไปกันต่อครับ รอบโบนัสพี่งัวว่าเขาสิบวกกันเท่าไหร่ครับ ยังครับยัง โอ้ยล็อกแล้วครับ ล็อกแล้วบวก ยังบวกหน่อยอยู่นะครับยังบวกหน่อยอยู่ ให้ช็อตจากบาทนี้ ยังไม่ช็อตนะครับ มาช็อตเลยครับมาช็อตเลยโอ้รอบสุดท้ายขอช็อตเนี่ยช็อตช็อต มาช็อตนะครับ บ่เป็นยังครับรอบนี้ครับ บวกไป460เน้นๆครับ ยังถือว่า พี่งัวยังถือว่าลายสวยนะครับสถานการณ์ ไปกันต่อบราซาครับไปกันต่อบราซาโอ้ย ยังกู้สถานการณ์กลับขึ้นมาไม่ได้นะครับ รอให้มันช็อตคักๆครับ มาอีกแล้วครับพี่งัวชนรอบที่3ครับ รอบนี้ต้องช็อตให้ได้ครับพี่งัว รอบนี้ขอช็อตนะครับรอบนี้ขอช็อต ไปกันเลยครับ เกือบครับ โอ้โห ช็อตให้ในเปียงช็อตให้ในเปียงเฮ้ยโอ้ช็อตแล้วครับ ช็อตมินิครับ ช็อตรอบที่สองมินิอีกคือเก่าครับ โอ้โห ช็อตจังสี่บวกแน่นอนครับเกิน400แน่นอนครับบวกไปเท่าไหร่ครับ บวกไป720เน้นๆครับ โอ้โห บวกมาเป็นเท่าไหร่ครับ1165เน้นๆครับ1165โอ้โหสถานการณ์แล้ว เริ่มกลับมา สดใสแล้วนะครับ <laughs> เอาไปกันต่อครับไปกันต่อบรอซะ ไปกันต่อครับไปกันต่อ อุ้ย มันนี่อีซอดได้ปะครับ ไปเบิ่งกันครับไปเบิ่งกัน รู้สึกว่า ตอนนี้พี่ง้วยที่ซอยชีวิตไว้2-3 รอบแล้วนะครับ รอบช็อตรอบธรรมดายังไม่ค่อยได้เข้า ที่บันไดนะครับ ไปครับไปครับมันนี้เขา สิเฮงสิรวยปะครับ โบโบโบอุ้ย ยังบ่ถือช็อตจังๆจะเที่ยนะครับ เห็นรอบกลางเว้นมันก็อีประมาณนี้นะครับ โอ้โห เงียบกริบเลยครับเงียบกริบเลย อุ้ยช็อตแล้วครับนี่แหละครับช็อตมี ช็อต maxi รอบนึงครับบวกไป800 up แน่นอนครับบวก800 up แน่นอนโอ้โห โดดๆมาเทียน maxi ที่พ่อกู <laughs> รุ่นใจที่ขาดครับบวกไป 1,100 เน้นๆครับไปกันต่อครับ โอ้โห เริ่มสวยแล้วครับเริ่มสวยแล้ว โดนช็อต แต่ช็อตแตกพันยังสี่กัน มีรุ่นครับมีรุ่นแตกหมื่นแน่นอนครับ ไปกันต่อครับไล่หน่อยๆนี่แอดเบิ้งนะครับไปแบบจวดๆกันเลยครับ คันไล่ช็อตนี่ที่ให้เบิ้งครับว่ามันช็อตยังไงครับ ไปครับไปครับ โอ้ย ช็อตอีกแล้วครับนี่ครับช็อต maxi 800ครับโอ้โห บวก800 up แน่นอนครับ บวกเป็นพันแน่นอนครับ บวกอีกแล้วบวกอีกแล้วบวกเท่าไหร่ครับ 1,100 เหมือนเดิมครับโอ้โห แต่ว่าช็อตบรัวนะครับ ช็อตแบบช็อตที่เดียวครับที่เดียวรู้เรื่องที่เดียวรู้เรื่อง เข้าที่ครับต้องเข้าที่สถานการณ์เริ่มดีครับ นี่พี่งัวนี่จอบแต่ที่ออกมาชนอย่างเดียวนะครับ ไปกันต่อบรอซะไปกันต่อบรอซะ โอ้โห ไปแบบจวดๆครับไปแบบจวดๆ โอ้โห เริ่มเงียบอีกแล้วครับเริ่มเงียบอีกแล้ว ไลน์เฮาบ่ค่อยเข้าปานใดนะครับรอบกลางเว้นจังซี่ ยังครับยัง ไลน์ยังบ่สวยนี่แอดผ่านไปเลยนะครับ ไม่ต้องลีลาอย่างมากมายครับ โบ๊ะ เงียบครับทรงเงียบครับ พี่งัว เกือบเข่าครับ ไปกันต่อบรอซะไปกันต่อบรอซะโอ้โห ทรงเงียบอีกแล้วครับทรงเงียบอีกแล้ว มันต้องมีจักรอบแล้วครับเป็นรอบของเขา ยังครับ สถานการณ์เริ่มย่ำแย่แล้วครับ โอ้โหช็อตนะครับอุ้ยช็อตมินิหนึ่งรอบ บวกเท่าไหร่ครับ410 410นะครับไปกันต่อครับ ช็อตหน่อยจะช็อตครับ มาแล้วครับ โปรช็อตมินิอีกหนึ่งรอบเน้นๆครับ บวก255มาแล้วครับพี่งัวมาอีกแล้ว ไปเบิ่งกันครับว่าเฮาสิกู้สถานการณ์กลับมาได้บ่ครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ บ่ช็อตให้เด้อครับ แอดรอช็อตอยู่นะครับ ช็อตแบบยาวๆ ถี่ๆ อุ้ย ไปกันต่อ เหลืออีกสามรอบ เหลืออีกสามรอบ ช็อตแล้วครับ อุ้ย ช็อตแล้ว ช็อตแม็กซี่ครับ หนึ่งรอบเน้นๆ บวกไปเท่าใดครับ เกินพันแน่นอนครับ คันช็อตจังซี่ โอ้ย ไปครับ วิ่งครับ ตัวเลขวิ่งแล้วครับ ตัวเลขวิ่งไปแล้ว บวก 1180 นะครับ ยังเหลืออีกสองรอบครับ ไปลุ้นกันต่อครับ อุ้ย ช็อตครับ เน้นครับ ช็อตเน้นแม็กซี่ด้วยครับ ช็อตสองรอบ แม็กซี่สองรอบ โอ้โห 8 2 16 เกิน 1,600 แน่นอนครับรอบนี้ กินกลมๆครับ กินกลมๆ เกิน 1,600 แน่นอนครับ ตัวเลขยังวิ่งครับ ตัวเลขยังวิ่งครับ ตัวเลขยังวิ่ง วิ่งไปครับ วิ่งไป โอ้โห รางวัลก้อนโตเฮาบวกไปเท่าไหร่ครับ บวกไป 2490 ครับ ตอนนี้รางวัลรวมบวกไปที่ 4185 นะครับ 4185 4,185 นะครับ โอเคครับ เฮาได้ทุนกลับคืนมาพร้อมกำไรเน้นๆนะครับ มื้อนี้แอดก็ขอทิ้งท้ายไว้แค่เท่านี้นะครับ ผู้ใดมักผู้ใดปลื้มจั่งใดก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ กับช่อง Silver Slot มีเกมม่วนๆมันๆมาให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ผู้ใดอยากเล่นเกมนี้ก็ทักแชทมาได้นะครับ แอดก็แปะไอดีไลน์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย มื้อนี้แอดก็ได้ทุนค่าถอนมาแล้วนะครับ ได้เมาส์ใหญ่ๆจากเมาส์หนึ่งแล้วนะครับ คันว่าจั่งใดก็ฝากไว้นะครับ คลิปต่อไป แต่คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ